ค่ะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อนะคะ โชคชะตาจะนำพาคุณไปพบสิ่งใดในอนาคตนะคะโชคชะตาของท่านนะคะ จะนำพาท่านไปพบสิ่งใดนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมไพ่มี 3 กองนะคะ กองที่ 1 2 3 ให้ท่านเลือกเองนะคะ เราจะเอาจุดเด่นของแต่ละกองขึ้นมาพูดนะคะ เราจะเอาจุดเด่นของกองนั้นขึ้นมาพูดนะคะว่าโชคชะตาจะนำพาท่านไปพบสิ่งใดนะคะ โอเคสับไพ่กันเลยค่ะ โชคชะตาจะนำพาท่านไปพบสิ่งใดนะคะ ไพ่สามกองนะคะ โชคชะตาจะนำพาท่านไปพบสิ่งใดนะคะ ค่ะโชคชะตาของท่านจะนำพาท่านไปพบสิ่งใดนะคะ ในอนาคตนะคะ บอกไม่ได้นะคะว่าช้าหรือเร็วขนาดไหนขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่คุณทำมา บุญบารมีที่คุณสะสมมานะคะ โอเค ขอเปิดไพ่กองที่1ก่อนเลยนะคะ ไพ่มี3กองให้เลือกแค่กองใดกองหนึ่งนะคะอ่ะกองที่1กองที่1เนี่ยค่ะ โชคชะตาจะพาท่านไปนะคะ นะคะ อ่ะโอเคค่ะ คือท่านเนี่ยด้วยความนิสัยส่วนตัวของท่านเองท่านก็มีความทะเยอทะยานเหมือนกันนะคะ คนชาวกองที่1มีความทะเยอทะยานนะคะ คืออยากประสบความสำเร็จอยากสู่ความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย นะคะ โชคชะตาจะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จความมั่นคง เรื่องนะคะ เรื่องเลยว่ามีโอกาสตรงเนี้ยคุณมีโอกาสจะได้เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของโรงงานนะคะ หรือดีไม่ดีอาจได้ไป ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยนะคะ บอกเลย แล้วเรื่องเงินทองก็จะถ้าคุณประสบความสำเร็จด้านธุรกิจเงินทองมันก็จะไหลมาเหมือนธุรกิจคุณเหมือนกันค่ะ มันก็จะไหลมาเทมาและกิจการของคุณก็จะมั่นคงมากนะคะ โชคชะตาจะมีโอกาสวันนี้บอกเลยว่าคนชาวกองที่1เนี่ยโชคชะตามีโอกาสว่า จะนำพาคุณไปพบกับการเป็นเจ้าของกิจการที่ร่ำรวยนะคะ มั่งคั่งนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เป็น เจ้าของกิจการที่เกี่ยวกับไม่ว่าจะลงทุนต่างประเทศกับชาวต่างชาติด้วยนะคะ การเงินของคุณก็จะพรั่งพรูเหมือนกัน เข้ามาธุรกิจคุณยิ่งเจริญเติบโตเท่าไหร่การเงินของคุณก็เจริญเติบโตตามนั้นนะคะ มันก็เป็นเรื่องปกติธุรกิจกับการเงินมันก็ต้องล้อกันไปนะคะ แต่มีข้อระวังนะคะของชาวกองที่1ก็คือว่า 1คุณอย่าใจร้อนเกินไปนะคะ จะทำธุรกิจอะไรก็ตามให้ใจเย็นๆ ค่อยคิดพิจารณาให้ดีก่อนตัดสินใจนะคะ หาข้อมูลให้แน่นก่อน ศึกษาข้อมูลให้มากที่สุดก่อนนะคะ นะคุณอย่าผลีผลามตัดสินใจทำอะไร นะคะคือมันทำได้ มีไอเดียมีได้แต่ต้องศึกษาข้อมูลให้ดี ศึกษาข้อดีข้อเสียของมันให้ดีนะคะ วิเคราะห์ ข้อดีข้อเสียของธุรกิจให้ดีนะคะไม่ใช่คุณคิดว่าคุณจะลงทุนคุณก็ลงทุนตุ้มไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือก่อนที่คุณจะลงทุนอ่ะอยากแนะนำว่าให้เริ่มจากเล็กๆน้อยๆก่อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนนะคะ นะคุณอย่าไปทำอะไรที่มันตูมตามพูดง่ายๆเพราะว่าคุณเองชาวกองที่หนึ่งเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นคนใจร้อนด้วยหรือเปล่า <laughs> นะคะไพ่มันขึ้นว่าลักษณะของคนค่อนข้างใจร้อนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณจะหาคุณระวังเรื่องอารมณ์ความใจร้อนของคุณนะคะอันดับหนึ่งอันดับสอง ระวังเรื่องหุ้นส่วนคุณจะเอาใครมาร่วมหุ้นส่วนเนี่ยศึกษา เบื้องหลังเขาให้ดีนะคะศึกษาเบื้องหลังศึกษาประวัติเขาให้ดีก่อนนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยชาวกองที่หนึ่งทำธุรกิจแนะนำทำด้วยตัวเองดีกว่าค่ะยังไม่ต้องหา หุ้นส่วนนะคะ คือ คุณมีได้หุ้นส่วนนะคะแต่คุณศึกษาให้ดีๆก่อนไตร่ตรองให้ดีก่อนเพราะว่ามีโอกาสที่หุ้นส่วนอ่ะจะหักหลังคุณนะคะมีโอกาสเจอนะ แต่ถ้าใครทำบุญทำกุศลมาเยอะคุณก็อาจจะเจอนิดหน่อยๆ <laughs> ใครไม่ค่อยทำบุญทำกุศลมาอะไรเงี้ยก็อาจจะเจอมากหน่อยตามลำดับบุญกุศลบุญบารมีนะคะแต่บอกเลยว่าโชคชะตาจะนำพาของคุณให้เป็นเจ้าของกิจการที่ค่อนข้างใหญ่โตนะคะแล้วก็มั่นคงการเงินก็มั่นคงนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศด้วยหรือมีโอกาสชาวต่างชาติมาลงทุนแต่ระวัง แล้วเรื่องเงินก็จะเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะถ้าธุรกิจคุณไปได้ด้วยดีคุณไม่ต้องห่วงค่ะการเงินคุณก็จะหมุนล้อไปตามธุรกิจของคุณเจริญรุ่งเรืองมั่นคงไปเหมือนธุรกิจคุณเหมือนกันนะคะแต่ชาวกองที่1ระวังเรื่องหุ้นส่วนศึกษาประวัติเขาให้ดีก่อนที่จะเอาใครมาร่วมหุ้นแล้วก็ความใจร้อนของคุณนะคะค่อยๆคิดพิจารณาและตัดสินใจค่อยๆทำเล็กๆแล้วค่อยขยับขยายไปเรื่อยนะคะแนะนำอันนี้สำหรับชาวกองที่1นะคะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของกิจการที่ใหญ่โตนะโชคชะตาจะนำพาคุณไปเป็นเจ้าของกิจการที่ใหญ่โตนะคะ ต่อไปค่ะ เรามา เข้าสู่กองที่2เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรา มาเปิดกองที่2ต่อเลยนะคะชาวกองที่2นะคะโชคชะตาจะนำพาท่านไปพบเจอสิ่งใดนะคะ ค่ะเปิดไพ่ชาวกองที่2เลยค่ะ อันนี้บอกเลยว่าชาวกองที่2นะคะ ถ้าทำงานนะคะทำงาน รับราชการหรือทำงานเอกชนนะคะคุณจะได้ ตำแหน่งใหญ่โตนะคะจะนำคือเหมือนกับว่าโชคชะตาจะนำพาความสำเร็จให้คุณเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในตำแหน่งการงานนะคะการงานคุณจะถ้าคุณทำไม่ว่าจะเอกชนหรือรับราชการนะคะคุณจะได้ตำแหน่งงานที่ใหญ่โตเป็นผู้แล้วก็จะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนผลักดันให้คุณขึ้นสู่ตำแหน่งใหญ่ๆโตนะคะ เงินเดือนคุณก็เหมือนกันก็จะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น นะคะถึงขั้น2ชั้นอะไรอย่างเงี้ยเงินเดือนก็จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นคือจะเป็นช่วงที่งานคุณจะมีโอกาสได้งานที่แบบว่าเป็นงานที่เป็นปึกแผ่นมั่นคงแล้วก็มีโอกาสไปถึงจุดสูงสุดรุ่งโรจน์สูงสุดในชีวิตเลยนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณเนี่ยมีโอกาสจะรุ่งโรจน์ไปสูงสุดไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตเลยนะคะชาวกองที่2ชาวกองที่2เนี่ยน่าจะ โชคชะตาน่าจะนำพาท่านไปสู่ตำแหน่งการงานที่ใหญ่โตแล้วก็ได้เงินเดือนถึง2ขั้นอะไรเงี้ยค่ะคือเหมือนจะได้เงินเดือนมากมากขึ้นกว่าคนปกติอะค่ะสมมุติคุณอยู่ระดับหัวหน้าคนอื่นเงินเดือนอาจจะ 4-5 หมื่นคุณอาจจะเบิ้ลเป็นเงินแสนเลยอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะอันนี้คือบอกไว้เลยคุณจะได้ไปสู่โชคชะตาจะนำพาคุณไปสู่ตำแหน่งการงานที่ใหญ่โตแล้วก็จะเป็นปึกแผ่นมั่นคงแล้วก็จะไปสู่เข้ามีโอกาสไปสู่จุดที่รุ่งโรจน์ที่สุดในชีวิตเลยนะคะแต่ ชาวกองที่2มีข้อระวังนะคะอะไรก็ตามที่เป็นการทำ แบบ ขาวๆดำๆเทาๆอะไรเงี้ยสีเทาๆดำๆอะไรเงี้ยทำอะไรที่เสี่ยงเกี่ยวกับการไม่ถูกต้องตามทำนองคองธรรม หรือได้มาโดยแบบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือให้คุณระวัง โอเคอาจจะเข้าใจนะคะว่าอดีตของชาวกองที่2เนี่ยคุณอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคมาเยอะคุณก็เลยหาวิธีที่จะปกป้องตัวเองนะคะการปกป้องตัวเองนั้นน่ะคุณควรทำในทางที่ถูกต้องนะคะต้องทำในทางที่ถูกต้องอย่าไปทำในทางที่มันเป็นเทาๆดำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณจะรู้ตัวดูตัวเองอยู่อะค่ะ สมมุติคุณทำงานอะไรก็ตามถ้ามีคนจ้างวานให้คุณให้งานนั้นสมมุติคุณรับราชการนะคะแล้วมีคนเอาเงินมาให้บอกว่าเร่งงานเนี้ยให้มันเร็วๆหน่อยให้มันเสร็จเร็วๆหน่อยหรืออะไรหรือมีคนส่งประมูลเรื่องอะไรต่างๆเนี้ยเขาอาจจะบอกว่าขอให้บริษัทเขาชนะการประมูลนะเขาจะใส่ซองให้คุณอะไรเงี้ย แนะนำว่าห้ามทำเด็ดขาดถ้าคุณทำปุ๊บนะคะคุณทำอะไรก็ตามขาวๆดำๆเทาๆดำๆเนี่ยมันจะไปจากที่คุณจะได้ คือโชคชะตาจะนำพาคุณไปสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตมีคนนับหน้าถือตามากนะคะแล้วก็การเงินของคุณก็จะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เป็นปึกแผ่นมากที่สุดนะคะถ้าคุณทำอะไรก็ตามที่เป็นการกระทำที่เทาๆดำๆมันจะไปขัด นะคะมันจะไปขัดเลยขัดทันทีขัดขวางชีวิตคุณที่จะเข้าไปสู่จุดที่ รุ่งโรจน์รุ่งเรืองที่สุดในชีวิตคุณกับ สมมติ คุณรับราชการคุณอาจจะได้เป็นนายพลนายพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แทนที่คุณจะได้ตำแหน่งใหญ่ๆโตๆอย่างนั้นกลายเป็นว่าคุณไปทำอะไรขาวๆเทาๆดำๆก่อนหน้านี้มาตำแหน่งคุณก็จะเหลือแค่ร้อยเอกร้อยโทอะไรประมาณนี้จากพันก็จะลงเป็นร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้นะเพราะว่าอันนี้บอกเลยถึงแม้ว่าที่ผ่านมานะคะคุณจะเจออุปสรรคอะไรมากมายก็ตามมันเป็นการปกป้องตัวเองก็จริงนะคะแต่ควรปกป้องตัวเองในทางที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมนะคะอย่าไปปกป้องตัวเองในทางที่มันออกเทาๆดำๆนะคะเพราะว่ามันจะไปขัด ลาภตรงที่คุณจะได้เจริญรุ่งเรืองในภายภาคหน้านะคะตำแหน่งใหญ่โตมันรอคุณอยู่ชื่อเสียงเกียรติยศตำแหน่งใหญ่โตกำลังรอคุณอยู่นะคะถ้าคุณณวันนี้คุณทำอะไรก็ตามเทาๆดำๆมันจะไปขัด มันจะขัดขวางไม่ให้คุณขึ้นในตำแหน่งที่ใหญ่โตนะคะบอกเลยนะ ระวังระวังถ้าทำไปแล้วในอดีตช่างมันค่ะตอนนี้เริ่มต้นใหม่บอกเลยว่าเริ่มต้นใหม่นะคะให้ชาวกองที่2เนี่ยเริ่มต้นใหม่ ใครจะมาทำร้ายคุณแล้วคุณจะปกป้องตัวเองไงก็ตามให้ปกป้องตามหลักความถูกต้องอย่าไปปกป้องตัวเองในทางที่มันไม่ชอบเอางี้ดีกว่าอะไรที่มันเรารู้ว่ามีคนมาแกล้งมารังแกเราถ้ามันทำอะไรไม่ได้จริงๆเราก็ปล่อยไปค่ะปล่อยไปแล้วก็ใช้ความอดทนอดทนไว้อดทนนะคะให้อดทนเป็นหลัก อย่าไปทำอะไรที่เป็นเทาๆดำๆอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวเด็ดขาดนะคะมันจะขัดลาภขัดผลประโยชน์ไปสู่ตำแหน่งใหญ่โตของคุณนะคะชาวกองที่2บอกเลยว่า คุณจะรุ่งโรจน์ ในหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานสู่ตำแหน่งที่ใหญ่โตก้าวสู่ตำแหน่งที่ใหญ่โตมากเลยค่ะบอกเลยไม่ว่าจะเป็นงานเอกชนหรือรับ ราชการนะคะแต่ย้ำว่าจากนี้เป็นต้นไปอย่าไปทำอะไรที่เป็นขาวๆดำไม่ใช่อย่าไปทำอะไรที่เป็นเทาๆดำๆนะคะ โอเคสำหรับชาวกองที่2จบไปต่อไปเราจะเข้าสู่ชาวกองที่3นะคะ ต่อไปนะคะเราจะเข้าสู่ชาวกองที่3โชคชะตาจะนำพา ท่านไปพบสิ่งใดนะคะโชคชะตาจะนำพาท่านไปพบสิ่งใดนะคะ เปิดไพ่กันเลยค่ะ โอเค ชาวกองที่3นี้บอกเลยนะคะว่าอดีตคุณอาจจะเจอความผิดหวังอะไรมากมายนะคะคุณน่าจะเจอความผิดหวังความล้มเหลวอะไรก็ตามมามากมายนะชาวกองที่3แต่ต่อไปนี้คุณไม่ต้องเสียใจคุณเหมือนกับว่าเป็นการชดใช้หนี้กรรมให้เจ้ากรรมนายเวรไปแล้วนะคะคุณผิดหวังเรื่องอะไรคุณไม่สมหวังเรื่องอะไรคุณล้มเหลวเรื่องอะไรถือว่าคุณชดใช้กรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรไปแล้วนะคะต่อไปนี้บอกเลยว่า เงินทองทรัพย์สมบัติอันมีค่าต่างๆกำลังจะเดินทางเข้ามาหาชีวิตคุณค่ะโชคชะตาจะนำพาคุณไปสู่ความร่ำรวยมั่งคั่งเป็นมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีนะคะขึ้นอยู่กับบุญกุศลบุญบารมีที่คุณทำสะสมมานะคะบอกเลย ชาวกองที่3เนี่ย เหมือนกับว่า โอเคการใช้ชีวิต ในแต่ละวันเราอะบางครั้งเราไม่รู้ค่ะว่าเราเผลอพลั้งพลาดพลั้งไปทำอะไรบ้างที่เป็นการก่อเวรก่อกรรมบางทีเราก็ไม่รู้ตัวนะคะบอกเลยว่าบ่อยครั้งที่เราไม่รู้ตัวเราคิดว่าเราทำดีแล้วแต่บางครั้งหารู้ไหมว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเป็นเวรเป็นกรรมเราทำให้เราผิดหวังเราล้มเหลวมานะคะชาวกองที่3แต่ต่อไปนี้ เงินทองความมั่งมีสีสุขความร่ำรวยต่างๆกำลังจะเดินทางมาถึงเวลาที่บุญกุศลกำลังทำงานแต่ก่อนพบกับความผิดหวังความล้มเหลวอันนั้นชดใช้เจ้ากรรมนายเวรไปค่ะ <laughs> ตอนนี้บอกเลยว่าคุณจะ โชคชะตาจะนำพาคุณไปสู่ความร่ำรวยมั่งคั่งถึงขั้นเศรษฐีเลยค่ะใครทำบุญทำทานสะสมบุญบารมีมาเยอะเนี่ยคุณมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีคุณ คือชาวกองที่2ชาวกองที่1เนี่ยต้องทำมาหากินอยู่นะคะ หมายถึงว่ายังต้องดิ้นรนอะค่ะแต่ยังต้องคือจะพูดว่าไงเขามีความโชคดีอยู่แต่เขาก็ต้องแสดงผลงานด้วยชาวกองที่1ที่2อย่างชาวกองที่1เนี่ยถ้ามีโอกาสก้าวหน้าในธุรกิจ มีโอกาสได้เป็นของเจ้าของธุรกิจใหญ่โตเขาก็ต้องสร้างแล้วก็ต้องเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆเข้ามาเยอะแยะ แล้วจะนำพาเขาไปสู่เป็นเจ้าของกิจการส่วน กองที่2เขาก็จะได้ใหญ่โตในหน้าที่การงานไม่ว่าเอกชนหรือรับราชการนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ต้องทำงานพูดง่ายๆเขาต้องทำงานชาวกองที่3เนี่ย เหมือนอยู่ดีๆเนี่ยเขามีโอกาสที่จะได้อะไรมาง่ายๆค่ะณตอนนี้ต่อไปนี้แล้วชาวกองที่3จะได้อะไรเข้ามาง่ายๆจะไม่ค่อยลำบากแล้วนะคะไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี้ทำอะไรก็ผิดหวังล้มเหลวไปหมดอะไรประมาณนี้ค่ะซะเยอะอ่ะไม่เยอะประมาณค่อนข้างเยอะผิดหวังล้มเหลวเยอะต่อไปนี้ เงินทองของมีค่าทุกอย่างความโชคดีต่างๆกำลังจะพุ่งเข้ามาหาชาวกองที่3นะคะ บอกเลยว่าชาวกองที่3เนี่ยมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองคือไม่ต้องดิ้นรนขวนขวายมากอะค่ะเหมือนชาวกองที่1กับชาวกองที่2ทำบุญมาเยอะ <laughs> ชาวกองที่3น่าจะทำบุญทำกุศลมาเยอะนะคะแล้วยังไม่พอ คุณยังจะสร้างความร่ำรวยเนี่ยค่ะไว้ให้ตกทอดให้ลูกให้รุ่นลูกรุ่นหลานคุณอีกต่อไปด้วยนะคะบอกเลยว่าทรัพย์สมบัติที่คุณได้มาเนี่ยมันมีโอกาสจะตกทอดไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานคุณด้วยนะคะบอกเลยว่า ชีวิตของรุ่นลูกรุ่นหลานคุณนี่ก็จะพรั่งพร้อม คือดีค่อนข้างดีเลิศแล้วก็พรั่งพร้อมทั้ง การเงินนะการเงินเขาจะร่ำรวยมากคือเหมือนกับว่าเอางี้ดีกว่า สรุปง่ายๆเนี่ยคือชาวกองที่3เนี่ยจะประมาณว่าณตอนเนี้ย คุณจะทำอะไรหยิบจับอะไรทำอะไรเงินมันก็จะเป็นเงินเป็นทองหมดมันก็จะทำให้คุณมีมรดกตกทอดไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นลูกรุ่นหลานของคุณก็จะสบายไม่ต้องลำบากไม่ต้องดิ้นรนมากประมาณนี้นะคะ ชาวกองที่3เหมือนชดใช้ กรรมให้เจ้ากรรมนายเวรหมดแล้วต่อไปนี้สิ่งดีๆไม่ความร่ำรวยเงินทองอะไรก็จะ หลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะคะคุณจะง่ายหาเงินง่ายพูดง่ายๆชาวกองที่3จะหาเงินง่ายแล้วถ้าจับพลัดจับผลูไปมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีนะคะขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่คุณทำมาเช่นกันโอเค สรุปให้ฟังง่ายๆนะคะ โชคชะตาจะนำพาคุณไปพบสิ่งใด ชาวกองที่ 1 มีโอกาสได้เป็นเจ้าของกิจการใหญ่โตนะคะ แต่ระวังเรื่องความใจร้อนกับระวังเรื่องคู่แข่ง ชาวกองที่ 2 มีโอกาสได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตมากนะคะ ใหญ่โตมาก มีคนนับหน้าถือตามาก ไม่ว่าจะเป็นงานเอกชนหรือรับราชการนะคะ แต่ให้ระวังว่าอะไรที่เทาๆดำๆอย่าไปยุ่งนะคะ ชาวกองที่ 2 ส่วนชาวกองที่ 3 ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนจะชดใช้ <laughs> กรรมให้เจ้ากรรมนายเวรไปซะเยอะแล้วนะคะโอเค แต่ถามว่ามีปัญหาไหมมีค่ะ มีทุกคน แต่มันจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นของชาวกองที่ 3 ปัญหาใหญ่ๆของเขาจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วต่อไปนี้เงินทองจะไหลหยิบจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทองหมด มีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐี แล้วก็มีมรดกตกทอดให้รุ่นลูกรุ่นหลานไม่ต้องลำบากประมาณนี้นะคะโอเคค่ะ ขอให้ชาวกองที่ 1 2 3หมั่นทำบุญ สวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอนนะคะทำบุญทำทานรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอนทำเป็นประจำนะคะมันจะทำให้ดวงชะตาของคุณอะพุ่งไปในทางที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ บอกเลยอ่ะสมมุติเช่นชาวกองที่1คุณอาจจะเจอปัญหาเรื่องความใจร้อนของตัวคุณ แล้วก็อาจจะเจอปัญหาเรื่องคู่แข่ง ถ้าคุณสะสมบุญกุศลทำบุญทำกุศลทำทานรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิ จากปัญหาใหญ่ๆ มันก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะชาวกองที่2เหมือนกัน ชาวกองที่2นี่สำคัญ อะไรที่เคยทำเทาๆดำๆในอดีตผ่านมาถือว่าให้มันแล้วไป เริ่มต้นใหม่ค่ะ ชาวกองที่2ต่อไปนี้ฉันจะไม่ยุ่งอะไรที่มันเป็นเทาๆดำๆถ้าคุณเข้าไปยุ่งปุ๊บมันจะขัดลาภในการขึ้นไปสู่ตำแหน่งใหญ่โตที่คนนับหน้าถือตาคุณ แล้วก็เงินทอง คือตำแหน่งใหญ่โตมันก็รายได้มันก็ไม่ต้องพูดนะคะ คุณก็จะอยู่สุขสบายเหมือนกัน ถ้าคุณขึ้นอยู่ในตำแหน่งใหญ่โต เงินทองก็จะไหลมาเทมาเหมือนกันนะคะ แต่ชาวกองที่3นี่คือที่ผ่านมาจะยังว่าค่ะ ชดใช้กรรมเหมือนชดใช้กรรมให้เจ้ากรรมนายเวรหมดไปแล้ว ถามว่ามีปัญหาไหมมีค่ะ แต่อาจจะไม่ใหญ่โตแค่นั้นเล็กๆน้อยๆนะคะโอเค ขอให้ชาวกองที่1ชาวกองที่2ชาวกองที่3โชคดีทุกท่านนะคะ ขอให้สมปรารถนาเร็วๆ เร่งทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิ เพื่อให้โชคชะตานำท่านไปสู่จุดที่ดีที่สุดของชีวิตค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ